เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอนะ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี Spina ก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเพราะผมไม่ dislike สี่ เห็นแล้วนะฮะ ก็ จะมานะฮะ <laughs> ทำคลิปหมัดเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะอัปเดตจากคลิปที่แล้วเนาะ ก็ มันก็ <laughs> ตัวทีแชทขึ้น มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนตอนผมเล่นหอกตอนแรกอะฮะตอนที่หอกผมเลเวลร้อยร้อยห้าสิบผมจะรู้สึกถึงความกากของมันอันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะหอกที่ผมเล่นอยู่อยู่เนี่ย นะฮะมันตอนช่วงเลเวลหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบผมรู้สึกว่ามันทำได้ไม่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะทำ damage ได้ไม่เหมือนอาชีพอื่นอะ อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ มันก็ ต้องต้องทนหน่อยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะถ้าติดตาม stream ผมเนาะหอกโหดมากตอนหลังแบบโดดยับเลยนะฮะแบบโหดมากจริงๆเล่นสะใจมากเลยนะผมคิดว่าหมัดเองก็น่าจะเป็นประเภทนั้นเพราะว่า อันดับแรกเลยก็คือว่าผมอะอยู่ในขั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฝึกนะฝึกเล่นสายนี้แล้วก็การอัพ skill ต่างๆเนี่ยผมอาจจะอัพผิดลำดับหรือว่าอะไรไปบ้างเนาะก็มันก็ได้ตามนี้นะฮะอย่างที่ต้นคลิปที่เห็นไปมันก็ทำ damage ได้ได้ตามนั้นมันอาจจะไม่จบเร็วเหมือนอาชีพอื่นนะเหมือนหอกตอนแรกเลยที่ผมเล่นเลยนะฮะแต่ผมคิดว่าหลังๆมา สายอาชีพนี้น่าใช้ เพราะว่า skill Lust เองเห็นน้องๆเขาบอกว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ต่อนะไอ้พวกบอสเกาะเกาะเยอะนะไอ้พวกบอส ultimate อะไรเงี้ยมันจะแรง เช่นเดียวกับหอกนะฮะ Dragon Tooth มันจะเจาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น การที่มันมี damage น้อยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะจะกากหรืออะไรนะแต่เพราะว่าอัตราการเจาะเกราะที่ที่เต็มร้อยทำให้หอกมันโหดนะผมไม่แน่ใจว่า Lust เนี่ยเป็นการเจาะเกราะร้อยเหมือนหอกไหมแต่เห็นน้องเขาบอกมาแบบนั้นว่าไว้ตอด นะฮะซึ่งแน่นอนว่าผมก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจเหมือนตอนเล่นหอกตอนแรกเลยเหมือนกันเป๊ะเลยความรู้สึกเหมือนกันเป๊ะเลยจะไปรอดไหมวะเนี่ย ซึ่งมันก็ทำได้ดีเออไม่ได้ดีเท่าที่ควรเพราะผมคงอัพ skill มาผิดสายนะซึ่งตอนแรกก็น่าจะต้องอัพไปที่ไอ้ปล่อย skill skill ปล่อย ไอ้พลังของมันก่อนนะนะฮะซึ่งผมไม่ได้ไปอัพไปทางนั้นผมมาทาง Lust นะทาง Lust แล้วก็ไปทางสายเอ่อยิบมันนะฮะก็หมัดสอยดาวนะฮะดอกละล้านนั่นแหละถามว่า ถามว่าที่พูดเกินไปเนี่ยฟังดูเหมือนมันไม่ดีนะแต่ผมว่า ไอ้หมัดอะมันดีตรงที่ว่าเลเวลแค่นี้มันสามารถทำ damage ได้เป็นล้านอันนี้อันนี้คือดีมากอันนี้คือดีมากแต่ มันก็ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะฮะแล้วก็การรี mana ที่แบบว่า มันค่อนข้างจะลำบาก เหมือนหอกเป๊ะเลยนะมันก็เหมือนหอกอยู่แล้วตอนหอกผมเล่นใหม่ๆก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้ามี support มีอะไรก็เล่นเล่นง่ายขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้เนาะโอเคก็มาดูการอัพ status กันก่อนนะเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะใครมีข้อมูลอะไรก็บอกผมข้างล่างนะจะได้เอาไปแก้ไขนะหรือว่าเพื่อนๆจะได้ไปอ่านไปดูกันนะจะได้เล่นอย่างถูกทางกันนะฮะ ในความเป็น หมัดนะฮะ status ที่มีผลนะฮะเพิ่ม Attack ของสายนี้มีแค่ เอ จี กับ Dex เท่านั้นนะฮะผมจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าให้เน้นไปทาง เอ จี นะเพราะว่ามันเพิ่ม Attack ได้เยอะกว่านะเพราะฉะนั้นให้อัพ เอ จี นำแล้ว เอส ที อาร์ ตามเพื่อเอาความเสียหาย critical นะฮะประมาณนี้สำหรับการอัพนะ โอเคมาดู skill กันก่อน นะฮะ skill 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 ดาบผมยังไม่ได้เอา War Cry เลย War Cry เนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพเต็มสิบนะซึ่งผมยังไม่ได้เอามานะเพราะ point มีจำกัดเนาะผมอัพผิดไปนิดหน่อยด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าอัพผิดอะไร เอ่อ Decoy ยังไม่ได้เอานะถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นถ้าเราจะอยากจะลอง damage มันก็จำเป็นนะฮะเพราะว่ามันจะช่วยฟื้นฟู เอ็ม พี ได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่าไอ้บอสวิ่งไปวิ่งมานะมันก็ลำบากเนาะมันลำบากฮะมันลำบากผมยังคิดอยู่นะว่าจะเอาดีไหม นะฮะ ต่อไปก็ skill สายหมัดนะฮะผมอัพมาทางข้างล่างก่อนเลยนะฮะมาทางข้างล่างก่อนเลยนะฮะมาเอา Lust นะ Lust เต็มสิบเลยแล้วก็ ไอ้จักกะเนี่ยจักกะเนี่ยผมบอกบอกตรงนะผมแทบไม่ได้ใช้มันเลยอะ่ะ มันใช้ลำบากครับมันชาร์จนานอะ่ะมันน่ารำคาญนะฮะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะไม่รู้จะอัพมาทำไมเหมือนกันตอนแรกมันก็สำคัญแหละเห็นเขาบอกสำคัญแต่ผมไม่ได้ใช้เฮ้ยอีก skill หนึ่งข้างล่างต้องอัพมาหนึ่งนะฮะเอาไว้ใช้ใส่ combo นะฮะเปิด combo เนาะ ก็อัพมาด้วยหนึ่งนะฮะแล้วก็ skill เวทเหมือนเดิมนะ Impact เจ็ด Final หนึ่ง ชาร์จ เอ็ม พี จะเอาก็แล้วแต่ นะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็น อะไรอีกอะ skill สนับสนุนอันนี้ผมต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนสำหรับ Brave Aura เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะใครมีเพื่อนเล่นเราเราไม่ต้องอัพ เข้าใจไหมฮะเราไม่ต้องอัพเพราะว่า มันจะมีบาง skill อะสายสำหรับสายที่ผมเล่นนะบาง skill คือมันต้องจำเป็นต้องโดน damage ฮะเพื่อเพิ่มพลังให้กับถ้าหมัดสอยดาวเราอะนะหมัดดาวหางนะ เพื่อให้ท่านั้นอ่ะมันมันแรงขึ้นเราจำเป็นต้องรับ damage นะเพราะฉะนั้นการรับ damage จะทำให้ buff ของ Brave Aura เนี่ยหายไปแต่ถ้าใครจะทำเงื่อนไขมันเสร็จก่อนแล้วไล่ Brave Aura ผมก็ไม่ว่ากันแต่มันจะมีปัญหาเรื่อง เอ็ม พี นะ เอ็ม พี มันจะไม่พอเนาะมันใช้ยากนะฮะมันใช้ยากอันนี้แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่แต่ถามว่าถ้าเราไม่ไม่เพิ่มเงื่อนไขหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันดีไหมมันก็ดีมากนะฮะมันดีมากๆเลยแหละ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีปาร์ตี้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะพวกปาร์ตี้ที่เพิ่ม buff ให้เราได้เราไม่ต้องกดใช้นะเราก็ใช้เงื่อนไขไปได้เลยแต่สำหรับใครที่แบบจะโซโล่ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นนะฮะเราก็อัพไปก็ไม่เสียหายเพราะว่า Brave Aura เป็น skill ที่เพิ่ม damage ให้เราได้อย่างมากเลยนะฮะ โอเค skill ต่อไปเป็น skill สู้รบผมก็อัพหน้านี้อยู่นะสิบห้าห้าสิบนะฮะประมาณนี้เนาะเต็มแรงนี่เอาเต็มแรงนี่ก็เอาเอาขึ้นเต็มไปเลยนะฮะเพื่อที่ว่า damage ครั้งสุดท้ายไม่ได้แรงขึ้นเนาะ ต่อไปก็ skill คาตานะมาหน้าเดิมฮะไคริกิ คลิปที่แล้วนะตอนเลเวลร้อยเนี่ยผมเคยบอกไว้ว่ามันดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่มมันเพิ่มน้อย แต่ตอนนี้นะฮะไคริกิมีส่วนสำคัญอย่างมากนะสำหรับการรี mana ของผมนะฮะเพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะถ้าไม่มีไคริกิมันจะแห้งนิดนึงนะฮะ นะแล้วก็พอมีไคริกิมันก็แห้งแห้งน้อยลงอีกหน่อย <laughs> มันก็ค่อนข้างดีอยู่นะแต่ถ้าใครไม่อยากไปเปลือง point กับมันก็ไม่ว่ากันนะฮะ two hand ผมอัพมาสิบนะเพราะว่าผมไม่เล่นอาวุธรองนะฮะ skill two hand จะเพิ่มพลังให้กับตัวละครที่มีอาวุธเอ่อช่องอาวุธรองว่างเปล่านั่นเองนะผมก็เลยอัพมาเพื่อเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะฮะอันนี้ก็อัพมาไว้พุ่งใส่บอสแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแค่นี้ ต่อไป skill ดาบดาบคู่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะ skill หอกวายุเนี่ย เดี๋ยวอันเนี้ยอันนี้ผมเน้นย้ำว่าให้อัพเป็นสิบก่อนตั้งแต่แรกนะฮะส่วนจะเอา skill point มาจากไหนเนี่ย อันนี้ผมอัพอยู่อันเดียวเนี่ยแหละ Quick Aura นี่แหละส่วนจะเอา skill point มาจากไหนเนี่ยก็เอาเอาจากอันนี้ไปนะ <laughs> ผมอัพผิดเอาจากนี้ไปสี่นะกระโดดถีบเอาอันเดียวก็พอนะเอาไปใช้กระโดดถีบเข้าหาบอสอะไรอย่างนี้เฉยๆเนาะส่วนอย่างอะไรต่างๆเนี่ยก็อัพตามนี้นะฮะ skill พวกนี้ skill กอเรียนี่เป็น skill ที่ทำ damage ได้หนึ่งล้านกว่าที่ผมพูดถึงนั่นแหละนะฮะส่วน God Hand เนี่ยมันจะเป็นการเก็บนะเก็บ stack นะเพื่อทำให้ skill กอเรียเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเองแต่ God Hand เนี่ยเวลาที่เราใช้นะฮะมันจะเป็นการไล่ลำนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู มันจะเป็นการไล่ลำอย่างนี้ อ่า เห็นไหมมันเมื่อมันโดนโจมตีเราโดน damage แล้วมันทำการลด damage ได้สำเร็จนะฮะ stack มันจะขึ้นข้างบน ซึ่งมันจะไปเสริมให้กับไอ้ skill กอเรียนะ มันจะเก็บได้สาม stack ก็สรุปว่าเราต้องหลบ skill อย่างเงี้ยสามครั้ง ซึ่งมันไม่มีผลดีกับไอ้นี่หรอกฮะ มันไม่มีผลดีกับเอ่อเบฟออร่าแน่นอน เพราะว่าเบฟออร่าไม่สามารถ โดน damage ได้นะ เพราะฉะนั้นเบฟออร่ามันจะเด้งหายไปถ้าเราใช้ skill นี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้เลยไอ้ skill กอเรียมันก็ยังแรงไหมมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเนาะ โอเค มิดมิดอย่างเดียวเลย มันตีไม่โดนนะฮะ อัพเอทีมาเยอะ นะฮะมันก็ประมาณนี้ก็เก็บ stack ให้ครบสาม stack แล้วก็ไปใช้ combo กอเรียอะไรก็ว่าไปนะฮะ ซึ่งผมจะอธิบายเงื่อนไขของการใช้กอเรียก่อนนะ โอเค มาดู skill กอเรียก่อนว่า skill กอเรียจะเป็นคล้ายๆกับ skill ของ ซี เอฟ มันชื่ออะไรวะ ไอที่ธนูที่มันยิงแรงๆนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะฮะ คอสเฟียนะฮะคอสไฟคอสไฟไม่ใช่คอสเฟียคอสไฟนะฮะ ก็ พอเรากดไปครั้งหนึ่งมันจะเสียอยู่ ห้าร้อย เอ็ม พี จากนั้นมันจะเก็บมัน stack มันจะเลื่อนนะฮะไปถึงเลขห้า เลขห้าจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุด เมื่อมันถึงเลขห้าสักพักแล้วไม่มีการใช้มันอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันจะลดลงมา อ่า มันจะลดลงมาเรื่อยๆ มันจะต่างจากธนูตรงนี้เพราะธนูมันจะค้างนะมันจะอยู่ตรงนั้นถึงไหนถึงนั้น นะเมื่อมันลดลงมา damage ก็จะ drop ลงไปด้วย ซึ่งตรงนี้ต้องระวังนะฮะเราต้องกะจังหวะให้ดี แต่มันไม่ใช่ skill ที่แบบว่าจะใช้ทีเดียวเป็นท่าไม้ตายแล้วก็ใช้ไม่ได้อีกเลย มันไม่ใช่ฮะ เราสามารถสแปมใช้ได้ แต่เราต้องดู mana เราให้ดีนะ เราสามารถใช้เรื่อยๆได้นะฮะ ก็ในทางทางเทคนิคของตัวผมเนี่ย มันก็จะเป็นการสลับใช้รัสนะ ซึ่งเป็นการสแปมการโจมตีนะกับกอเรียนะ แต่เราต้องบริหาร mana ให้ดีและต้องดูต้องสังเกตให้ดีด้วย เพราะว่า skill นี้เอาไปใส่ combo ค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากๆนะฮะ ต้องระวังตรงนี้ให้ดีด้วยเนาะ โอเค ผู้ทำลายล้างอัพมาสิบผู้ทำลายล้างนะ มีผลทำให้ attack ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นต้องอัพไปเป็น buff นะ คล้ายๆกับเอ่อ เป็น buff passive นะ คล้ายๆแบบออร่านะ มันจะอยู่ได้เวลากดครั้งเดียวอยู่ได้นานมาก จะเสีย หกร้อย เอ็ม พี ต่อการใช้หนึ่งครั้ง ซึ่งเมื่อโดนโจมตีแล้วไม่มีผลทำให้ buff มันหายไปนะฮะ มันก็จะยังติดอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้น skill นี้จำเป็นค่อนข้าง มากสำหรับสายหมัดนะของเรานั่นเองนะฮะโอเค skill มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ โอเคมาดู combo เดี๋ยวผมจะสอนใช้ skill อะไรต่างๆนะท้ายคลิปเหมือนเดิมแหละ combo นะ combo แรกจะเป็น combo God Hand นะบวก Rampage ทำไมต้องบวก Rampage เพราะว่า Rampage นะเวลาที่เราใช้นะมันจะมีมันจะมี buff นะ buff งอกขึ้นมานะ โจมตีอย่างต่อเนื่องความเร็วในเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นชั่วขณะนะรวมถึงการใช้ Rush นะก็คือว่าเวลาที่เราโจมตีมันติด passive ของ skill นี้นะฮะเป็นอัตลักษณ์พิเศษของมันนะจะทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคก็ combo แรกก็ประมาณนี้ก็จุดประสงค์หลักอยู่ที่การใช้ God Hand เพื่อเก็บ stack แต่ผมบอกก่อนนะสำหรับคนที่โซโล่ไม่มี buff Brave Aura จากเพื่อน ไม่ต้องไปใช้มันนะฮะไม่ต้องไปใช้มัน อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีเลยอย่าไปใช้มันนะฮะต่อไปเป็น skill เปิด skill เปิดกอเรียนะฮะซึ่งผมจัดได้ประมาณนี้มันก็เปลืองแหละนะมันก็เปลืองอยู่ระดับหนึ่งอะนะแต่เราจะจัดเอานั่งสมาธิมาก็ได้แต่นั่งสมาธิผมยังอัพไม่ได้อัพเต็มสิบนะฮะผมเลยจัดหน้านี้ก่อนเดี๋ยวเลเวลสองร้อยเราค่อยว่ากันนะถึงความโหดเหี้ยมของสายนี้นะเพราะมีคนที่แบบเขาทำ damage ได้จ๋าๆเลยเนี่ยเยอะมากนะเป็นเป็นอีกสายหนึ่งที่โจมตีได้รุนแรงนะผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะโอเค อันนี้ก็เป็น skill กอเรียนะฮะก็เปิดมานะ Sonic Wave นะฮะแล้วก็ Impact นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้กอเรียเนี่ยให้มันไอ้นี่หน่อยเพราะเราใส่เต็มแรงไปสำหรับกอเรียนะฮะข้อเอ่อข้อสังเกตในการเพิ่มพลังนะฮะโดยการใส่ combo เต็มแรงเนี่ยให้ให้ใช้ในการกดครั้งแรกเท่านั้น ครั้งที่สองมันจะไม่มีผลนะฮะเพราะฉะนั้นครั้งที่สองให้เรากดเปล่าๆไปเลยนะเปล่าๆไปเลยกดบึ้มบึ้มไปเลย ไม่ต้องไปอะไรกับมันนะฮะมันจะอยู่ที่การกดใช้ครั้งแรกให้ใส่เต็มแรงเพื่อเพิ่มพลังโจมตีมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเอ่อไอ้นี่ skill เต็มแรงเนาะโอเค แล้วก็ปิดด้วย final เต็มแรงเพื่อตัด skill มันนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะ ต่อไป skill กระโดดถีบ อันนี้ไว้กระโดดถีบบอสนะฮะ ใส่ไอ้นี่เต็มแรงผมมองว่าตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเนื่องจากเรามี mana ที่มันมันรีช้านะ แล้วค่อนข้างที่จะจะจะแบบมันจำกัดอ่ะ ผมก็เลยไม่ใช้ skill นี้นะ เพราะว่ามันมันกิน mana เยอะในระดับหนึ่งนะ มันก็ประมาณน่าจะประมาณห้าหกร้อย เอ็ม พี นู่นแหละนะก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ แต่ใครอยากโดดทีบอสอันนี้ก็แล้วแต่นะต่อไปเป็น skill spam Lust นะ Impact แล้วก็ Lust เต็มแรงนะ ปิดด้วย final เต็มแรงเหมือนเดิมนะฮะ กดสแปมได้เรื่อยๆนะ ดอกละแสนกว่าแสนกว่านะ ก็มีสองแสนโผล่มาบ้างนะฮะ ต่อไปก็เป็น skill buff นะ skill buff ซึ่งเอาตรงมันก็เหมือนคลิปที่แล้วอะนะเอาไปใช้กับใครเอาแค่ไคลิกิแค่นั้นแหละนะ แต่มันจะได้รัดตรงนี้มานะ แต่เป็นการประหยัดนะมันจะเสียอยู่ร้อย เอ็ม พี เอง skill เนี้ยนะเป็นการประหยัดก็คือว่าได้ความเร็วจากการใช้ skill ลัดแล้วก็ได้ไคลิกิมาเพื่อเพิ่ม mana นั่นเองนะฮะในการใช้ต่างๆ นี่ก็เป็น combo ต่างๆเนาะที่ว่าผมจัดจัดมาประมาณนี้ซึ่งมันก็เก๊กๆกลางๆอยู่นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นอันดับแรกก็เปิด buff ให้หมดก่อนนะฮะทำไมสองตัวนี้มันมาอยู่แถวนี้เนี่ยอืมอืมโอเค อันดับแรกเนาะเราเปิด buff หมดแล้ว อย่าลืมนะฮะ Quick Aura นะเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับเรานะฮะผมจะไม่ใช้นะผมจะไม่ใช้ God Hand เด็ดขาด เพราะว่าผมมาคนเดียวนะผมมาคนเดียวแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้ลอง damage ก็แนะนำให้ไปลองไปลองกันนะเพราะว่ากอเรียจะแรงขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะโอเค มาดู มาดูกัน สำหรับสายหมัดนะก็เปิดแล้วมันมันมันจบช้านิดนึงนะท่านผู้ชมโอเคลาสไปพังงะไปแล้วนะฮะ ได้นี่มาแล้วนะฮะ ไปเปิด skill กอเรียนะฮะ ตามไปตามไปนะฮะเห็นไหมฮะ stack มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่าลัดไปหน่อยนะ ควงเข้าไปโดนไปล้านสี่นะฮะผมบอกแล้วว่ามันแรงนะฮะ แล้วเราก็ skill ลัสเรื่อยๆเลยนะแต่ถ้าเกิด mana เรามี mana เยอะนะฮะเราจะเปิดกอเรียอีกก็ได้ให้มันเก็บ stack ไปก็ไปจัดไปตามนั้นเลยนะฮะ โวโวโวถอยก่อนโอเค เข้าไปใหม่นะฮะเข้าไปใหม่ แล้วก็เปิดกอเรียต่อนะฮะอย่าไปหยองมันนะฮะเพราะว่ากอเรียครั้งที่สองไม่ใช้ซัก เอ็ม พี เลยนะมันจะเป็นการใช้ศูนย์ เอ็ม พี นั่นเองซึ่งดีมาก ห้าแล้ว สอยดาวอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะประมาณนี้เลยฮะเนาะก็อันดับแรกก็ buff ให้หมดนะฮะ buff ให้หมดพยายาม spam combo ของเอ่อ buff นะที่มีไคลิกิกับลัสนะนะเพื่อเก็บ mana เรานะฮะเราต้องสังเกตดูดีๆนะข้างบนนะก็สรุปเลยว่าการใช้ skill skill ของกอเลียนะการเปิดมาใช้ skill จะกิน เอ็ม พี ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ซึ่งเยอะมากอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเยอะมากนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปก็เป็น skill spam ลัสเนี่ยจะใช้อยู่ สี่ร้อย เอ็ม พี เมื่อเราสังเกตว่า mana เรามี สี่ร้อย เราสแปมทำ damage ไปเลยนะฮะแต่ถ้าเราอยากจะเก็บ mana เพื่อเปิดกอเรียก่อนอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะเราเปิดกอเรียเสร็จเราก็ไล่สแปมนะกด เอ่อกดบอสนะตีบอสเพิ่ม mana อะไรไปเรื่อยๆพร้อมกับใช้ลัดนะพอกอเรียถึงห้าก็ซัดเลยนะเพราะว่ามันจะไปค้างอยู่ห้าสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวตีให้ดูอีกรอบนะฮะ โอเค มันต้องรอจังหวะดีๆนะฮะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็เก็บ mana ไปเรื่อยๆเนาะ โบ๊ะเขาให้นะฮะ stun ไปแล้วแล้วก็เก็บ mana รัวๆถอยออกมาเมื่อรู้ว่ามี mana พอที่จะใช้กอเรียจัดไปเลยมันเป็น skill หากินเรานะฮะ โบะโบะโบะ โอเคเมื่อเต็มแล้วก็ สอยดาวโดนไปล้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ ลัสต่อเพื่อทำ damage โดนไปดอกละแสนสี่นะรวมก็ ไอ้ครึ่งล้านนะฮะแล้วก็เราก็สามารถสแปมได้เรื่อยๆให้สังเกตว่าถ้าเกิด buff เราหมดนะฮะ buff เราหมด ให้กด skill buff เพื่อเอาไคลิกิมาเพิ่ม mana นะมันจะเพิ่มได้เร็วขึ้นอย่างที่เห็นอยู่นี้นะฮะ โอเคแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยถึงสี่ร้อยแล้วเราก็สแปมไปอีกอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม มันจะปิดช้านิดนึงนะเพราะว่าที่จริงผมคงเล่นมาผิดสายตั้งแต่แรกแต่มันก็ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้เลยนะฮะมันก็ใช้ได้อยู่ โอเคมี mana หนึ่งร้อยกดเอา buff ก่อนนะฮะกดเอา buff ก่อนนี่มันใช้ mana ร้อยเดียวเองถอยมานะฮะโดดทีมเลยเออนั่นแหละแค่นี้แหละฮะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ mana เปลืองมากอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสายหมัดนะสายหมัดดาวเหนือมหันตภัยน้ำลึกนะฮะอะไรก็ว่าไปนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่ง ก็ต้องบิวเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ไปดูนะฮะ ไม่ได้ไปดูเขาเรียกว่าไม่ได้ไปดูบิวใครเลยนะ ก็จะมีน้องๆเขาเนี่ยคอยบอกว่า skill แต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงควรอัพอันไหนไม่ควรอัพอันไหนนะซึ่งอันที่เขาบอกว่าควรอัพผมก็ไม่อัพนะแล้วก็ไปอัพที่เขาบอกว่าไม่ควรอัพอะไรประมาณนี้ <laughs> เข้าใจไหมก็ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีรี skill รีอะไรมาเราค่อยไปรีกัน แต่ถ้าใครอยากจะเล่นตามมาก็ตามสายผมก็ตามมาได้เลยนะฮะ ที่จริงนะฮะความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะเล่นสายหมัดนะอันนี้คือจากซีโอเนียเขาบอกมาเนาะว่าสายหมัดเนี่ยเป็น skill skill โซฮันเนี่ยนะสายนักล่าวิญญาณเนี่ยแรงมาก เพราะฉะนั้นการเล่นหมัดตั้งแต่แรกเราไม่ต้องไปเอา skill อะไรเลยนอกจาก skill โซฮันมาก่อน เพื่อเก็บเวลไวนะแต่ถ้าใครอยากเล่นสนุกสนุกนะเล่นสนุกค่อยๆบิวไปเรียนรู้มันไปด้วย ก็ทำตามผมก็ได้นะฮะทำตามผมก็ได้ หรือว่าใครจะไปเอาโซฮันก่อน ก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ยังไม่มีโซฮันนะไม่ได้อัพมา โอเคฮะสำหรับใครที่มีนะ trick ดีๆนะหรือว่าจะติเตือนอะไรผมเนี่ยเพราะว่าผมทำผิดทำนู่นทำนี่เอ่อคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวผมจะได้ไปดูเพื่อนๆจะได้ไปอ่านนะช่วยๆกันนะสำหรับเอ่อครอบครัว Dislike Forty เรานะจะได้บิวไปกันถูกทางนะ ก็ที่จริงผมกำลังตัดสินใจมาสองสามวันว่าผมจะทำคลิป ร้อยห้าสิบ ดีไหมเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนจะอัพผิดอ่ะผมกะจะไปเล่นใหม่ แต่พอเราเล่นเข้ามือแล้วก็สรุปว่ามันทำ damage ได้ในระดับหนึ่งเลย โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมไมค์ Dislike Forty ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่ากดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะได้ stream ได้ทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ หล่อที่หล่อที่ที่จะ หล่อที่หล่อที่
เฮ้ย ผมพี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จับเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยืดหล่อเท่
หล่อที่ หล่อจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อที่
หล่อเท่
ชิงหล่อที่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีเลย
หล่อเท่
หล่อที่
หล่อเท่
จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า